สวัสดีครับ ทั่วไทย by โกดำวันนี้เราไปติดตามข่าวทั่วไทยมากมาย เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ
กบแสนรู้ชอบมานั่งเก๊กหล่อตรงจุดเช็คอินให้คนถ่ายเซลฟี่ ที่จังหวัดนครนายก บริเวณหน้ากุฏิเจ้าอาวาส หลังได้ทราบว่ามีกบแสนรู้ เชื่อง ฉลาด ไม่หนีชอบมานั่งคู่กับกบรูปปั้น กบปลอม ให้คนถ่ายเซลฟี่ จากนั้นผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่ไปยังวัดช้าง หมู่สาม ตำบลบ้านนา อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก และได้เดินไปรอบๆบริเวณหน้ากุฏิเจ้าอาวาส ก็ได้พบกับเจ้ากบประมาณ สี่สิบ กว่าตัว อาศัยอยู่บ่อน้ำล้นที่มีขนาดไม่ใหญ่มากนัก โดยบริเวณดังกล่าวได้จัดเป็นสวนดอกไม้ เป็นจุดถ่ายรูปเช็คอิน เวลาใครมาติดต่อขอพบเจ้าอาวาส แต่ที่น่าแปลกใจมากกว่านั้น มีเจ้ากบที่ชอบออกมานั่งนิ่งๆกับกบรูปปั้นทำทีเหมือนว่าข้านี่ก็มาเท่ไม่แพ้กัน ที่โดดเด่นของเจ้ากบพวกนี้ก็คือ แสนรู้ เชื่อง ไม่หนี สามารถเอามือจับและลูบหัวเล่นได้ ซึ่งผิดกับกบทั่วไป เพราะส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นกบเลี้ยงหรือกบธรรมชาติทั่วไป มันจะกลัวคน แต่เจ้ากบพวกนี้ บางเวลาถ้ามีฝนตกน้ำขัง ก็จะออกมาเล่นน้ำฝนกัน แล้วมันก็จะกลับเข้าไปนอนที่เดิม
ที่ที่นะ
ประมาณสามสิบตัวได้ครับ
สามสิบตัวได้แล้วมันมันเคยหนีไปไหนไหม
ผมก็ไม่แน่ใจนะคือว่ามันออกหากินของมันแล้วมันก็กลับที่เดิม
อืมเห็น
ก็มันมีตัวเผือกๆอยู่อ่ะ
อ่า
อ่า
เห็นว่าบางทีน้ำท่วมเนี่ยมันมันออกไปบนถนนด้วยครับ
โอ้โหเกลือเลยครับนู่นลานตามลานอ่ะ
อ๋อแล้วก็กลับเข้ามาเองอีก
กลับเข้ามาเองไม่ต้องจับ
อืม เขาก็ไม่กลัวคนเนาะแสนรู้
มันไม่กลัวคนคนก็ไม่จับไปกิน
อ่าเขาก็อยู่ของเขาได้
อ่าอยู่เขาได้ อยู่นี้อยู่สบายมีอาหารให้กิน
อืม
จานขึ้นมาแล้ว
อืมตัวใหญ่ตัวใหญ่
คนมาบ่อยๆครับ
อ๋อปล่อยเขาก็อยู่ของเขาไปตามธรรมชาติเลย
ใช่ครับใช่
เหมือนบ้านเขาอะเนาะ
ใช่ครับไม่มีใครทำอะไรเขาได้
อืมสามารถจับได้ไหม
ได้ครับ
เขาก็ไม่ไม่ไม่หนีไม่อะไร
ไม่เป็นไรไม่หนีไม่ไม่ไม่มุดลงน้ำ
เออ
ลูบได้
จับหัวจับอะไรได้เลย
จับได้ครับ
ไม่มีการหนีด้วย
ไม่หนีไม่หนีก็โยมที่กรุงเทพเขามาจับผู้หญิงผู้หญิงจับได้หมด
เออ เออ แปลกแปลก
ทีแรกก็นึกว่าเป็นกบปลอมพอจับปุ๊บมันนิ่มโอ้ร้องกรี๊ดเลย
อ่า
คนร้องกรี๊ดเลย
เออ อ๋อขึ้นมาอยู่ตามยุ่งตามย่าง
ใช่ครับ
น้ำเห็นมาเลย
สีมันเหมือนไม่ใช่กบอ่ะ มันต้องคะแนนมาขึงว่าไม่งั้นใบไม้มันลงแล้วมันเน่าไว อันนี้ก็ดีเหรอครับ เต็มเลยนะไม่เป็นน้อยๆนะ ไม่มานี่เป็นคือว่า
ขอขอบคุณภาพข่าวจากคุณสมบัติเนินใหม่ คุณรัชชานนท์เนินใหม่ ผู้สื่อข่าวจังหวัดนครนายก จังหวัดอุทัยธานี หล่อหลวงพ่อเคลือบวาจาสิทธิ์รุ่นแรก แห่งวัดห้วยเป้า โดยหลวงพ่อรวยพระเกจิดังแห่งภาคตะวันออก ผู้สื่อข่าวได้รับการเปิดเผยจากพระครูวินัยธรวิชาญ จันทสาโล เจ้าคณะตำบลระบำ เขตหนึ่ง เจ้าอาวาสวัดห้วยเป้า หมู่หก บ้านห้วยเป้า ตำบลระบำ อำเภอลานสัก จังหวัดอุทัยธานี ว่าขอเชิญญาติโยมร่วมเป็นเจ้าภาพ พิธีเททองหล่อหลวงพ่อเคลือบ วาจาสิทธิ์รุ่นแรกของวัดห้วยเป้า ฟังเทศมหาชาติ พระเวสสันดรชาดก ทรงเครื่อง โดยงานเริ่มในวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เวลา สิบสี่ นาฬิกา โดยมีเทศมหาชาติชาดก โดยพระครูปลัดราชัน พระนักเทศชื่อดังแห่งประเทศไทย เวลา สิบแปดนาฬิกาเก้านาที เจริญพระพุทธมนต์ เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบเก้านาที เริ่มทำพิธีเททองหล่อหลวงพ่อเคลือบวาจาสิทธิ์ โดยพระที่นั่งปกปลุกเสก วัตถุมงคลครั้งนี้ มีพระวิสุทธาธิบดี เจ้าคณะภาคสี่ กรรมการเถรสมาคม พระราชโสพล เจ้าคณะจังหวัดอุทัยธานี พระครูสุขุมธรรมดา หลวงพ่อรวย วัดมาบตาพุธ เทพเจ้าแห่งภาคตะวันออก หลวงพ่อบุญวรธรรมโม วัดป่าไทรน้อย หลวงพ่อวิชาลติยุตโต วัดขอนทุเรียน เป็นเสร็จพิธี โดยมีประธานในพิธี พระธรรมปริยัติโมลี รักษาการเจ้าคณะภาคสาม กรรมการมหาเถรสมาคม เป็นประธานจุดเทียนชัยประกอบพิธีปลุกเสก วัตถุมงคลหลวงพ่อเคลือบ วาจาสิทธิ์แห่งจังหวัดอุทัยธานี สามารถสั่งจองวัตถุมงคลหลวงพ่อเคลือบรุ่นแรกของวัดห้วยเป้า สามารถสั่งจองได้ที่พระครูวินัยธรวิชาญ จันทสาโล เจ้าคณะตำบลระบำ เขตหนึ่ง เจ้าอาวาสวัดห้วยเป้า เบอร์โทร ศูนย์ หก ห้า สี่ สอง ศูนย์ สาม เก้า หก หนึ่ง ซึ่งในการจัดสร้างหลวงพ่อเคลือบวาจาสิทธิ์รุ่นแรกในครั้งนี้ รายได้จากการเช่าวัตถุมงคลทั้งหมด ทางวัดได้นำไปก่อสร้างพระอุโบสถของวัดห้วยเป้า ที่มีการก่อสร้างมาช้านานแล้วยังไม่แล้วเสร็จ ที่ยังขาดปัจจัยอีกจำนวนมาก การจัดงานในครั้งนี้ ขอให้ญาติที่จะมาร่วมงานทุกคน ป้องกันตัวเองจากการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทางวัดได้จัดระเบียบตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายก่อนเข้างาน การเว้นระยะห่างระหว่างกัน การสวมหน้ากากผ้าหน้ากากอนามัยตลอดเวลา ล้างมือบ่อยๆ ตามนโยบายของจังหวัดอุทัยธานี เพื่อป้องกันโรคติดต่อจากโควิด สิบเก้า ดังกล่าว ขอขอบคุณภาพข่าวจากคุณพัชระพัสกุล ผู้สื่อข่าวจังหวัดอุทัยธานี ช่วงกินเที่ยวทั่วไทย by โกดำ วันนี้จะพาไปเกาะจาน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ที่นักท่องเที่ยวสามารถดำน้ำดูปะการังสวยสุดในอ่าวไทย นายชาตรีจันทวีรชัย รองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เปิดเผยว่า ได้หารือกับหัวหน้าอุทยานแห่งชาติ หาดวนกร ตำบลห้วยยาง อำเภอทับสแก เพื่อกำหนดแนวทางในการส่งเสริมการท่องเที่ยวเกาะจาน และเกาะท้ายซีที่ได้รับการขนานนามให้เป็นอัญมณีแห่งทะเลอ่าวไทย ห่างจากฝั่งเพียง เจ็ด กิโลเมตร มีปะการังน้ำตื้นงดงามที่สุดในทะเลอ่าวไทย หลังจากอุทยานได้เปิดการท่องเที่ยว พร้อมกำหนดมาตรการในการดูแลสิ่งแวดล้อม ที่ผ่านมาได้รับความนิยมเฉพาะกลุ่มนักดำน้ำ และพบว่ามีอัตราค่าใช้จ่ายในการเดินทางค่อนข้างสูง จากการเดินทางด้วยเรือสปีดโบ๊ท ใช้เวลาเดินทางเพียง สิบห้า นาที แต่ในอนาคตจะมีเรือบริการประเภทอื่นที่มีมาตรฐานความปลอดภัยเข้ามาเสริม เพื่อลดต้นทุนค่าใช้จ่ายในการเดินทาง จากการสำรวจพบว่าประชาชนและนักท่องเที่ยวสามารถดำดูปะการังเขากวาง ปะการังพุ่มดอกไม้ ปะการังโต๊ะ ปะการังถ้วยสีส้ม ปะการังผักกาดใบใหญ่ ปะการังดอกกะหล่ำ ปะการังโขดบริเวณหน้าเกาะ และเดินบนชายหาดได้ เนื่องจากด้านบนเกาะเป็นพื้นที่สัมปทานรังนกนางแอ่น สำหรับการเปิดพื้นที่การท่องเที่ยว จะหารือกับสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวประจวบคีรีขันธ์ และผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวในพื้นที่ตำบลคลองวาน อำเภอเมือง ตำบลห้วยยาง อำเภอทับสแก เนื่องจากเกาะจานมีศักยภาพสูง สามารถรองรับนักท่องเที่ยวจากอำเภอหัวหิน และอำเภอชะอำ โดยใช้เวลาเดินทางเพียงหนึ่งชั่วโมง สามารถกำหนดทริปเดินทางท่องเที่ยวได้ภายในวันเดียว ขณะที่อุทยานหาดวนกรมีสิ่งอำนวยความสะดวกทั้งที่พักและสถานที่กางเต็นท์ ขอขอบคุณภาพข่าวจากคุณณัฐภพพันสาย ผู้สื่อข่าวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์